สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการทำเล็บเจลนะคะ คุณลูกค้ามาเปลี่ยนสีเล็บเจลเนาะ แอมก็ต้องรีมูฟสีเจลออกก่อน ถึงจะลงสีใหม่ได้นะคะ นี่นะคะ แอมก็จะใช้เครื่องเจียเล็บเจียสีเจลนี้ออกก่อนเนาะ รีมูฟสีเจล เจ็บไหมพี่กิ่ง
ไม่เจ็บเลย
อืมพอเราถอดสีออกเสร็จนะคะ แอมก็จะตัดหนังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ตัดหนัง ต่อมาเราก็ลง primer นะคะ primer กันเชื้อรา นี่เราก็เปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราจะบำรุงด้วยเซรั่มบำรุงหนังนะคะ แล้วก็
นี่เลยค่ะ คุณลูกค้ามาเปลี่ยนสีเล็บเจลนะคะ เราก็เปลี่ยนสีเก่าออกไป แล้วก็ทาสีเจลใหม่ สวยมาก เรียบละมุน